สวัสดีค่ะ เราจะมาพูดถึงโปรแกรมแปลงเลขฐานกันนะคะ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมแปลงเลขจากฐาน สอง เป็นฐาน สิบ นะคะ โดยที่ ในส่วนฟังก์ชันแรกนะคะ ฟังก์ชัน main นะคะ จะเป็นฟังก์ชันรับค่า แล้วก็ฟังก์ชันแปลผลนะคะ แล้วบรรทัดแรกจะเป็น control control console write ค่ะ คือบอกว่า user ต้องใส่เลขฐาน สอง เข้ามานะคะ จากนั้นจะเก็บค่าที่รับมาจาก user นะคะ เก็บไว้ที่ตัวแปร bin นะคะ เป็นชนิด string ค่ะ จากนั้นบรรทัดที่สองนะคะ เป็นบรรทัดแสดงผลนะคะ จากการคำนวณผ่านฟังก์ชันด้านล่างนะคะ แสดงผลออกมาเป็นเลขฐาน สิบ นะคะ ทีนี้บรรทัด console read ค่ะ console read เป็นเสมือนบรรทัด getch ในภาษา C อะค่ะ คือรอ รอเอ่อรอการกดอะค่ะ เพื่อที่ buffer จะได้วิ่งไปแค่นั้นนะคะ เหมือนแค่มันเหมือนแค่รอเราดูผลแค่นั้นนะคะ ส่วนฟังก์ชันของ bin to decimal นะคะ ก็คือ binary to decimal นะคะ เป็นฟังก์ชันส่งออกค่านะคะ ส่งออกค่าข้อมูลที่เป็นชนิด double นะคะ การโปรแกรมในฟังก์ชันนี้นะคะ ก็คือการให้ตัวแปร i นะคะ เป็นชนิด integer นะคะ โดยที่มีค่าเท่ากับตัวแปร bin นะคะ หรือว่า binary นะคะ โดยที่มีความยาวของตัว array นะคะ ลบหนึ่ง จากนั้นให้ค่า sum นะคะ ให้ตัวแปรตั้งตัวแปรชื่อว่า sum เท่ากับ ศูนย์ j เท่ากับ ศูนย์ เป็นชนิด double นะคะ เป็น while loop ค่ะ ต่อมาเป็น while loop นะคะ while loop จะทำงานเมื่อ i มากกว่า ศูนย์ นะคะ sum ค่าค่าทางขวามือนะคะ จะถูก add ไปเก็บไว้ที่ sum นะคะ โดยค่าทางทางขวามือก็คือการ convert เป็นชนิด double นะคะ โดยที่ฟังก์ชันใช้ฟังก์ชัน substring นะคะ ก็คือฟังก์ชันตัดข้อความค่ะ start ที่ index ที่ i นะคะ แล้วก็มีความยาว หนึ่ง ค่ะ คูณกับ con คูณกับฟังก์ชัน math pow นะคะ ที่ซึ่งผลการยกกำลังออกมาแล้วจะไปเก็บจะไปเปลี่ยนเป็น double นะคะ แล้วก็ไปคูณกับที่ตัดข้อความนะคะ เป็น double นะคะ double คูณ double แล้วก็ไปเก็บไว้ใน sum นะคะ โดยส่วนของใน math pow ค่ะ จะเป็นอ่าเป็นคิดเป็นเลขฐานสองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัว pow ก็คือจะยกกำลังตั้งแต่ศูนย์จนขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะ เช่น สอง ยกกำลัง ศูนย์ สอง ยกกำลัง หนึ่ง ที่เราจำกันในตอนเรียนดิจิตอลนะคะ ที่เป็น หนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหก ประมาณนี้นะคะ j บวกบวกก็คือการเพิ่ม j ขึ้นทีละหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นส่วนของตัวที่ยกกำลังนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อนำค่าไปเก็บไว้ที่ sum ค่ะ จะ return ค่า sum ออกมาไปใช้ในฟังก์ชัน main ด้านบนนะคะ เป็นค่าที่ค่าที่ return ออกมาเป็นค่าเป็น double ค่ะ มาดูตัวอย่างการใช้นะคะ Enter binary number นะคะ ใส่เลขฐาน สอง เข้าไปค่ะ ในที่นี้จะขอใส่เป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะคะ Decimal to binary ก็คือเลขฐาน สิบ ก็คือเลข สี่ นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ เลขฐาน สิบ ก็คือ สอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ